สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดู ป๋าน้อยของเราจะทำการจอด รถพ่วงนะครับ ประสบการณ์ขับรถกว่า สี่สิบ ปีครับ ดูว่าแกจะไปทางไหนครับตอนนี้ ยิงล็อกนะครับ ถอยแบบง่ายๆ สบายๆครับ บอกแกไม่ทันครับ ว่าจะให้แกถอยเอวอ่อนให้ดูสักหน่อย กะจะให้แกถอยเอวอ่อนโชว์ บอกแกไม่ทัน เดินมาไม่ทัน ตัวนี้เป็น Hino ซีรี่ห้าร้อยครับ สามสี่สี่แรงม้า คนขับก็ค่อนข้างอายุเยอะครับ แต่ประสบการณ์ก็เยอะเหมือนกัน นี่ครับหน้าตาคนขับ
เฮ้ยกินข้าวยัง
กินแล้ว
อิ่มอิ่มมากเลย
ขับรถมากี่ปีแล้วลุง
ฮะ
ขับรถมากี่ปีแล้ว สี่สิบ
อ่าสิบ ประมาณประมาณยี่สิบปีอ่ะยี่สิบจริงๆมันกว่านั้น อ่า
ขับคันนี้ครับ
ประมาณยี่สิบปีแล้ว
ที่ว่าจะให้ถอยอ่อนให้ดูซะหน่อย
อ๋อไม่รู้ไม่บอกอ่ะ
บอกไม่ทัน
เอาเอาไว้ไม่ได้
เดี๋ยวงวดหน้าแกบอกเดี๋ยวจะถอยให้ดูครับ ที่บอกไม่ทันแกก็ถอยธรรมดา ยิงล็อกเข้าธรรมดาสบายๆครับ นี่ครับ อายุ แกอายุประมาณหกสิบปีนะครับ แต่ยังขับรถ สบายสบายครับ วิ่งงานได้เหมือนคนหนุ่มๆวัยรุ่นทั่วไปนะครับ ประสบการณ์ก็มีเยอะเหมือนกัน ขยันครับ
ตามใช่ไหม
ยังไม่รู้เหมือนกันเลย
นะ
ถามเขาแล้วว่าเขาจะซ่อมต่อไหม เขา เขาบอกเขาหาซื้อเพลาอยู่
โอ้ หายากอ่ะเขา
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นโครงมันมีจับเท่าไหร่ ใช่ไหม
บอกเขาไปตามหาเอาอยู่
เออ แล้วเข้าหัวไปไปไหนอ่ะ
เขาไปวิ่งงานก่อนหรือมั้ง ตัวนี้เป็น บริษัทอยู่ข้างในใกล้ๆกันครับ
ได้
เป็นอีซูซุ น่าจะสองร้อยเจ็ดสิบแรง ที เอ็กซ์ แซด สองร้อยเจ็ดสิบแรง
ไอ้พวกสอบภาษีหางไว้เลยก็ได้ นี่ ภาษีหางหมดสามสิบนะ
ได้เดี๋ยวไปต่อไปให้ เดี๋ยวบอกเขา ก็สวยครับคันนี้ ใครสนใจก็ขายเหมือนกันครับคันนี้ ลุงแกบอกว่าแกอยากขับ อีซูซุ
ไปสุดแล้ว
อยากขับอีซูซุละอยากขับสามหก ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ ขายเหมือนกันครับคันนี้
เพราะว่า ตรงนี้ ขับดีมันเหมือนมันเหมือนกับรถไฟเหนือมันแล้วมันประหยัดด้วย
ดีไหม ประหยัดน้ำมัน
เพราะว่าลุงขับคนนี้นี่ไม่เคยไม่เคย โดน เจ๊หรือว่าโดนเฮียบ่นเรื่องน้ำมันเลยขับเสียลุงกับเครื่องมึงนะคันนี้
น้ำมัน save ใช่ไหมคันนี้
ยี่ อ๋อ ยี่สี่ชั่วโมงอันแม่งเลยนะ
สบายสบายครับคันนี้สวยครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามมารับชมครับ มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าแกจะถอยให้ดู
ถอยเอวถอยแบบ
ใช่
ถอยรถหนัก
ใช่ไหม เดี๋ยวแกบอกเดี๋ยวรถหนักมาถอยอ่อนให้ดูครับ ไม่มีล็อกเลย ขอบคุณอีกครั้งครับผม สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาชม ลุงน้อยเขาโชว์ถอยถอยเอวอ่อนนะครับ เป็น Hino สาม ดี สี่ นะครับ แกบอกว่าเดี๋ยวโทรเอเดี๋ยวถอยเอวอ่อนให้ดูนะครับ บอกให้แกลองถอยเอวอ่อนให้ดูหน่อย แกบอกได้ได้ได้ เดี๋ยวลองดูนะครับ เอวอ่อนนะเอวอ่อนนะลุง นี่ครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ เอวอ่อนนะลุง
อ่อนอยู่แหละ
ไหวไหมไหวไหวไหมไหวไหม โชว์น้อยประสบการณ์กว่าสามสิบสามสิบปีขับรถอ่ะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม รถหนักนะครับ แกบอกว่าเดี๋ยวถอยเอวอ่อนให้ดู อันนี้เป็นรถหนัก เอาเอาไหมเอาไหมเอาไหม ตั้งลำไหม เนี่ยครับ จังหวะจะเยอะนิดนึงนะครับ
กูยี่สิบเจ็ดตาหน้าที่ไม่ใช่ไง
ทำให้ดูหน่อย จะบอกว่าเดี๋ยว ค่อยๆถอยให้ดูครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับแกค่อนข้างอายุเยอะแล้ว แต่ขับรถไวแล้วก็ประสบการณ์ยังเยอะอยู่นะครับ ขับรถมาประมาณยี่สิบสามสิบปีแล้วครับ วิ่งงานได้ปกติเหมือนวัยรุ่นหนุ่มๆนะครับ นี่ นี่ ว่าเป็น ตู้ค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่นะครับ ไม่มีพับล็อกเลยนะครับ ถอยธรรมดาเลย พอแล้วลุงพอแล้ว พอแล้ว เอาแค่นี้แหละ ก็พี่สุริยาก็มาถ่าย ได้
โอ้ไอโฟน ไอโฟนชัดอย่างนี้ดิ
ไม่ชัดเท่าไหร่หรอก
ไอโฟนดูดิไอโฟนอ่ะ
ก็เรียบร้อยแล้วครับ พอพอพอ ฝีมือยังไม่ตกฝีมือยังไม่ตก ก็เนี่ยครับแกพามาถอยให้ดูเล็กๆน้อยๆครับอาจจะเห็นกล้องตื่นเต้นไปบ้าง เป็นวิ่งตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
ไม่ใช่เบานะไม่แพ้ภาษาแล้วหัวหารรอบนี้
ฝีมือยังโอเคอยู่
ตู้ยี่ห้าตันไอโฟนไอโฟนไอโฟนเอาเอาละ เพราะอยู่อ่ะโอ้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามมารับชมครับผม
ไอ